ตะกร้าขึ้นได้เลย เดี๋ยวจะดูดวงไพ่ชุดนี้แหละที่จะดูนี่แหละ ตอนนี้มี2ชุด ตะกร้าขึ้น2ชุดได้เลย ระหว่างที่อาจารย์ดูดวงกดตะกร้าได้เลยเดี๋ยวจะดูทั้ง2ชุดเลยนะคะ อันนี้พระแม่ลักษมี อันนี้ไพ่ทาโร่เดี๋ยวจะดูทาโร่ก่อน อันนี้เป็น oracle oracle ก็คือจะมี keyword ขึ้นมาทายได้เลย ทาโร่ก็คือจะเป็นทาโร่ มีอะไรบ้าง มีกล่องใหญ่โตขนาดนี้เลย กล่องเป็น magnet เป็นแม่เหล็ก เอาเปิดด้านไหนอันนี้งงแล้วเอาฉันดูในนี้ฉันก็สลับตาตัวเอง เอานี่ อันนี้ สั่งซื้อแล้วรอรับนี่ค่ะ เปิดมา กล่องโฮโลแกรมนะจ๊ะ สวยงามวิบวับ ชุดนี้มีตำราให้ด้วยนะคะ ในอนาคตอาจารย์ไม่แถมตำราเป็นเล่มนะคะ ตำรานี่แยกขายนะคะ ปกติ 590 บาท แต่ 1,000 ชุดที่อาจารย์ทำเนี่ย 1,000 ชุดแรกนี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ทำไพ่นะคะ เพราะฉะนั้น 1,000 ชุดแรก จะได้ตำราแถมนะคะ ตำรา4สีทุกหน้าเลย ตำราอาจารย์เขียนเองนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการดูดวง แบบ1นาที เอาไหมคะ คนที่ซื้อไพ่จะได้สิทธิ์สมัครเรียนกับอาจารย์ราคาพิเศษด้วย สมัครเรียนแบบคอร์สวันเดียวจบ เฉพาะคนที่สมัครซื้อไพ่นะคะ จองไพ่นะคะ 1699 ก็ยังถูกอยู่เลย ชุดเนี้ย box set ขอบเป็นโฮโลแกรม หน้าไพ่เป็นโฮโลแกรม สวยมาก อันนี้เป็นการ pre-order นะคะ จะส่ง พรุ่งนี้เนี่ยจะส่งเป็น ใบจองไปให้ก่อน แล้วพอได้รับใบจองแล้วนะคะทำตามใบจองจะมีรายละเอียดให้ยืนยัน แล้วก็รอรับไพ่ประมาณ วันที่ 5 ถึง 10 พฤศจิกาจะ นำไพ่ไปให้อาจารย์เซ็นที่สำนักได้ไหมได้เลยค่ะบันนี่ ถ้าเจออาจารย์นะคะ เอามาให้เซ็นได้เลย เจอเมื่อไหร่ ถ้ามางานไหว้ครู แนะนำมางานไหว้ครู วันที่ 1 พฤศจิกาเดี๋ยวจะสอนวิธีการดูดวง ก่อนที่อาจารย์จะดูดวงให้ทุกคนตอนนี้ จะสอนวิธีการดูดวง 1 นาที ถ้าใครซื้อตำราอาจารย์ไปแล้วซื้อไพ่อาจารย์ไปวิธีการนะคะ อันนี้เป็นไพ่ทาโร่ คุณถามคำถาม1ข้อในใจ เอาคำตอบแค่ว่าใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ เปิด1ใบ อย่างเช่น พรุ่งนี้จะถูกหวยไหมสมมุติ อันนี้สมมุตินะคะ สมมุตินะคะ สมมุติ พรุ่งนี้คนดูจะถูกหวยไหมอ่ะสมมุติ เปิด1ใบ มีถูกกับไม่ถูกใช่ไหม ปึ๊บ โอ้ ได้ไพ่1เหรียญ เธอ อันนี้คือไพ่ถูกหวย เธอ ไพ่มา78ใบ ฉันหยิบไพ่1เหรียญ เธอ อันนี้เปิดให้คนดู สมมุตินะคะสมมุตินี่ไอ้เป็นการสอนนะคะ อันนี้เป็นการสอน แต่ก็ดูจริงไปเลยก็แล้วกัน เพราะว่าได้ไพ่ดีมาก อาจารย์ก็รับไพ่ใบนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเป็นคนหยิบนะคะฉันเป็นคนหยิบนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของฉัน แต่ว่าฉันก็แบ่งให้พวกเธอคนดูด้วย หนึ่งเหรียญเนี่ยหมายถึงโชคลาภใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราเป็นมือใหม่ใช่ไหมเราดูไม่เป็นเราก็เอ๊ะ หยิบได้ไพ่มาเนี่ย Ace of Pentacles เนี่ยมันแปลว่าอะไร เธอก็เปิดตำราเลยจ้ะ ตำราก็จะมีบอกอยู่ว่าไพ่เหรียญเนี่ยอยู่ในหน้าไหนหน้าไหนปึ๊บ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 ไล่ไป เธอก็จะเจอหน้าไพ่เหรียญ นี่ไพ่เหรียญจะอยู่ท้ายสุดเลย อยู่หมวดท้ายสุด หนึ่งเหรียญนี่เป็นอันนี้เป็นตำราสี่สีหนึ่งเหรียญก็จะบอกเลยว่านี่โชคลาภลาภลอย ได้เงินฟุกๆดวงเฮงรางวัลใหญ่ถูกลอตเตอรี่มีเงินไม่ขาดมือร่ำรวยสำเร็จ จะมีข่าวดีเรื่องเงินจะได้มีเงินเดือนขึ้นจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ประสบความสำเร็จจะได้ของมีค่าได้เครื่องประดับ ได้ธุรกิจเกี่ยวกับทำธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่เพชรพลอยร้านทองหรืออะไรที่มันแบบ เนี่ยเกี่ยวกับโชคลาภก็จะมีตำราก็จะมีบอกเลย นี่คือวิธีการดูง่ายไหมคะ คุณหยิบได้ไพ่อะไรมาคุณก็มาเปิดตำรา ซึ่งตำราเนี่ยเป็นเล่มแบบนี้นะคะ หลังจากนี้จะไม่มีแถมนะจ๊ะ หลังจาก ขายหมด 1,000 ชุดนะคะ จะมีเป็นตำราเป็นอีบุ๊กซึ่งเธอจะต้องเปิดดูออนไลน์เอาเองนะคะ ซึ่งเป็นเล่มตอนนี้ใครอยากได้วันนี้เธอกดตะกร้าวันนี้ กดตะกร้าเดี๋ยวนี้ ตะกร้าขึ้นไหมคะ ทั้งสองตะกร้าเลยใช่ไหมคะ อีกตะกร้าหนึ่งไพ่แม่ลักษมี อันนี้ก็ดีมากนะเธอต้องกดเหมือนกัน เธอต้องมีสองชุด ชุดนี้ดูง่ายเหมือนกัน ชุดนี้มี keyword ที่หน้าไพ่เลย ไม่ต้องเปิดตำราก็ได้แต่เปิดก็จะดีกว่า เพราะในตำราอาจารย์เขียนเรื่อง การสื่อสารกับพระแม่ลักษมีไว้ด้วยว่าแบบพระแม่ลักษมีอยากสื่ออะไรถ้าเกิดเปิดได้ไพ่อะไร ควรมีทั้งสองอัน เลิศทั้งสองอัน แต่อันนี้จะเน้นความรักหน่อยนึงถ้าเกิดว่าใครเน้นเรื่องความรัก อันนี้ดูได้ทั้งวันทั้งคืนเลย keyword ความรักเยอะมากเลย ยิ่งหมอดูใครเป็นหมอดูแล้วแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรลูกดวงชอบมา ปรึกษาเรื่องความรักเขาจะคิดถึงเราไหมเขาจะรักเราไหมเขาจะจังกุจะงี้จะงั้นอย่างเงี้ย อันนี้ keyword ความรักเยอะมาก เธอต้องโดนอันเนี้ยเธอต้องโดน แต่ถ้าเป็นทาโร่จะเป็นเรื่องทั่วไป อย่างถ้าอย่างเป็นไพ่ major เนี่ยไพ่ major จะแยกไว้ให้เลยเพื่อให้ทุกคนดูง่ายอย่างเช่นมือใหม่จะดูง่ายมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะอาจารย์แยกให้อย่างเช่น ไพ่ The Lover อย่างเงี้ยทุกเปิดไพ่ The Lover ขึ้นมา จะบอกเลยว่า การงานเนี่ยเป็นยังไง เงินเป็นยังไง การเรียนเป็นยังไง ความรักเป็นยังไง อาจารย์จะแยกเป็นหมวดให้สถานการณ์ทั่วไป ตอนนี้เป็นไง สุขภาพเป็นไง อาชีพอะไรเหมาะถ้าคุณจะเปิดได้ไพ่อันนี้ คืออาจารย์จะขมวดไว้ให้แล้ว คือตำราเนี่ยเป็นแบบสรุปให้แล้ว คือแบบคุณไม่ต้อง ใช้สมองเยอะ คุณไม่ต้องแบบ คือเรียนไพ่ทาโร่มันยาก detail มันเยอะ อาจารย์ขมวดให้สรุปให้แบบ ง่ายๆเนี่ยคือแบบ ซื้อวันนี้ เปิดมาดูได้เดี๋ยวนี้เลยแบบเมื่อกี้เปิดปุ๊บดูเลยอ่ะ เธอจะไม่ต้องเสียตังค่าหมอดูอีกต่อไป เธอเสียตังค์ซื้อไพ่ไปซะ ซื้อด้วยเนาะเอามาดูดวงกันต่อ